แผ่นเสียงกากระต่ายขอเสนอลำตัดสากลเรื่องพญาน้อยชมตลาด
พวงจำปานารีละจะลองรักพี่ก็เชิญมา มาเตมาเตแม่มาก็เชิญมาลำกับพี่
จะกล่าวเพียงอีกองค์วงจักรา
ทรงพระนามชื่อว่าพญาน้อย
อยู่นครหงสาอาเป็นรามัน
ในข้าทาสบริพารมีไว้ใช้สอย
เวลานี้จากเขตมาอยู่ประเทศไทย
เขาได้มาพักอาศัยอยู่บ้านก็ตลอย
จากนครหงสามาก็หลายปี
ลูกเมียไม่มีเดินเกี่ยวก้อย
วันนี้อาทิตย์เขามีตลาดนัด
ฉันจะไปชมตลาดก็เข้าดูสักหน่อย
สัตว์นี้คนใช้ละที่ใกล้ชิด
ที่เป็นคนสนิทก็ติดตามต่ออี
จัดแจงแต่งกายเรามิได้ช้า
ข้อมือผูกนาฬิกางามแฉ่งช้อย
ยี่ห้อกงเต็กที่เจ๊กทิ้งขว้าง
เวลาเดินมันไม่ดังเลยสักหน่อย
ก็ซื้อมาเสียเงินไม่เห็นจะเดินสักตก
ก็นาฬิกามันเป็นโรคถึงว่าทายฟอย
นุ่งกางเกงทรงจิงเหลนงามเด่นตา
ขาบานบารธาพาเวสปอย
สวมเสื้อแพรนอกดอกก็ทั้งตัว
ใส่รองเท้าหนังหัวเดินหงอยก้อย
หวีผมยกทรงหยิกยงลอน
แม่แลดูงามงอนเหมือนยังกับขบอย
สองคนเป่านายรีบพายพัน
ขอประสูยันก็จวนจะบายคล้อย
เสด็จจากวังเรามีรังรอ
ขึ้นประทับสามล้อประสุยย่อย
พร้อมด้วยหัวหน้าล้วนสคาบอย
พระยาน้อยแต่ในเศร้าหัวใจเอ่ยอย่าพวงจะปา ละจะน้องรักพี่ก็เจอ อย่ามาเทมาเทไม่มาก็เชิญมาลำกับพี่เอ่ย
ฉันถึงตลาดไม่คนกาดกลุ่ม
และผู้คนประชุมและมีทั้งหนุ่มสาว
ลงจากสามล้อเรามีรอช้า
จ้องดูปากกานี่ตามออกกระเป๋า
นั่นปากกาแทตเตอร์อันบะเรอดำทอง
ฉันค่อยๆจดฉันค่อยๆจ้องยองยองยาว
เรามาเดินกันเล่นเราไม่ได้เป็นนักแสดง
บอกกระเป๋าของฉันแห้งมันไม่เหมือนเขา
พอตำรวจยืนมองเองจะมาย่องก็ละเมอ
ถ้าไม่ตาถ้าไม่เจอตำรวจเหลอฉันก็เอา
มีตาไม่ดูตำรวจแอบอยู่ข้างหลัง
ถ้าอย่างนั้นหมดหวังต้องติดตารางเปล่า
ติดตารางก็เกรงทำเป็นนักเลงใจต่อ
ถ้ากลัวไปอยู่เกาะตาก็ลูเตา
การทุจริตเป็นการผิดอาญา
เรามาชมสินค้ามันจึงจะเข้าเข้า
สินค้าและอย่างมีต่างๆกัน
แม่มีอยู่ก็พลันละมีทั้งหวานข้าว
เลิกชมดีกว่ามันไม่น่าพลา
แต่คืนชมเป็นจะเข้าหัวหัวใจเอออย่าพวงจะป้ามา จะลองรักพี่ก็เจอ ว่ามาเทมาเทมา
ขอเชิญมาลำ ถึงร้านที่สองคนที่ต้องเฮฮา
แม่วงแม่ค้าจะผ่านยาว
พอเจ้าหล่อนร้องเชิญมาเดินลอยหน้า
คุณถ้ามาซื้อปลาอย่ามัวเดินเปล่า
หยุดดูหน้าร้านเพื่อต้องการชมปลา
มีทั้งปรากฏมีทั้งประกามีทั้งปลามีทั้งพระเจ้า
ปลาสลาดปลาสลิดปลาจีบตัวจอย
ปลาซิวปลาสร้อยหลายร้อยเหล่า
ปลาทมปลาทูแหมน่าดูหูแดง
ตอนหางทำไมแหว่งตะละโวเว้า
มันกินเล่นกินต้มมาอมโตโครก
ไอ้กลางหลังทำไมโหนกเหมือนอย่างหลังเต่า
โบวินลิ้นห้อยมีเกล็ดกลอยก็ไม่มี
เกี้ยวโผล่ออกมาชี้กลิ่นเหม็นเฉา
แก้มปองพองลมอมก่อนกรวด
อ๋อจะว่าประจวดทำไมมีหนวดยาว
ปลาใหม่ขายดีเรียกสิบสี่สิบห้า
ที่ขายเย่าราคาเรียกว่าปลาคลาคลาว
เลิกชมดีกว่ามีแต่ปลาเก่า
ละคืนชมจะต้องเศร้าว่าหัวใจเอ่ยอย่า
พวงจำปา มาด้วยละจะน้องรักดีก็เดินมาลำมาสิมาสิแม่งามก็เดินมาลำถึงร้านที่สามอามสง่า
คือเป็นแม่ค้าแป้งต่อน้ำมัน
น้ำหอมน้ำอบกลิ่นตลบหน้าสา
ล้วนแต่ของมีค่าวางหน้าร้าน
เจ้าของก็งามเขาขายน้ำอบไทย
หอมหวนยวนใจในเมื่อเดินผ่าน
ดัดผมนิ้วลุกสุกเหมือนอย่างดาว
สองแก้มแม่ขาวเมื่อยังกระเจ้าตาล
ที่ท่านตาโพกก็พาเอียตักไหลนะก็พึง
มันนาข้าวนาคลึงไอ้ที่ปมผีปัน
พญาน้อยงวยงงหลงก็ดารา
แต่มาเจอแม่ค้าหน่วยตาหวาน
ถูกส่วนทุกสิ่งงามจริงเนื้อที
อะไรอะไรก็ดีมีทั้งไอ้นี่มีทั้งไอ้นั่น
งามตาน่ารักฉันออกปากถามไทย
สวยหล่อนชื่อไรจะแม่เจ้าของร้าน
อยากรู้ชื่องามชื่นเองจะมูยืนเบิ่ง
บอกเขาชื่อเมยเจอน้องแม่ลูกจัน
เองรู้จักเขาหรือว่าเขาชื่อเหมอเจอ
บอกเขาเป็นเบียร์มาเทิงอยู่แถวสะพานผ่าน
บ้านช่องที่อยู่แม้เองรู้ดี
ผู้เฒ่าห้องติงลี่มีอยู่ที่ร้าน
พอจลอดมักมีเขาสิ่งลีอะไร
ฉันบอกให้ไม่ได้เพราะว่าเขาขายไอ้นั่น
รู้จักดีนี่ว่าควรไปหาพุ่มพวง
ไม่เอากลัวมะม่วงมันขึ้นนะให้ดัน
จงไปบอกงามพักว่าข้ารักทูลหัว
ตัวนี้พวกผัวมาตีก็กระบาล
ถ้าอย่างนั้นหยุดพักเลิกรักกัน
แม่ประตูริยันลาเย็นเลยอย่า
พวงจำปามาดูแล้วก็น้องรัก ก็เชิญมาลำมาตีมาตีไม่มาก็เชิญมาลำปะตีเอ่ย แผ่นเสียงกากระต่ายขอเสนอลำตัดสากลลำแก้พญาน้อย
ห่วงพยายามหาทาง ทางเยอะเยอะ รักรักนะก่อนไว้จางกระจ
น้ำใจ
จะกล่าวถึงมาจางน้องแม่ลูกจันทร์หล่อนเป็นชาวรามันก็อยู่หงฟ้าสามีเฉลยชื่อมาเชิงอยู่ในเมืองละเพิงเป็นดาราตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในอุทัยทุกข์กายสบายใจนะเป็นหนักหนาถิ่นฐานบ้านอยู่ใครๆก็รู้จักเวลานี้ฉันพักอยู่ที่ผ่านฟ้าเมืองไทยมีสินหากินลอยนวลก็มีทั้งทำสวนและทำนาทรัพย์อยู่ในดินสินอยู่ในนาอยากได้ก็ทำท่านเนาะไม่ว่า เมืองไทยแดนทองปกครองมีธรรมช่วยกันแนะนำก็ได้เมตตา จะส่งให้ออกหมายประกาศวันอาทิตย์ติดตลาดมาการค้านับแต่นี้ไปเราไม่เดือดร้อนคงไม่แพงมาตะก่อนก็ทั้งผ่อนผ้าเราจะช่วยส่งเสริมเติมความดีมุ่งหน้าเซ็งลีแล้วกันดีกว่าเราจะช่วยสร้างชาติศาสนาลาสดรชาวประชาไทยเอ้ย
พวงพยาน แม่รักน้องไม่เอ่ย รักรักรักคนไว้จากกระจรน้ำใจ
จางแสงทองถึงสองฟ้าเอินจากนิพฟ้าสมีสมัน ลองเรียกพี่สาวเฝ้าวิงวอนตื่นจากที่นอนเพราะพี่ลูกจันอย่ามัวกอดหมอนนอนตื่นสายแล้วช่วยกันติดหายแป้งก็น้ำมันจัดแจงแต่งกายวิธีรอช้าเขียนคิ้วผัดหน้าแต่งผิวพรรณหยิบเอาตังอิวที่ซื้อมาเอามาหยอดมายาในตาหวานทาปากด้วยรูปเวลาพูดจะได้หอมให้ผู้ชายมันตอมเล่นนะสักวันเอาสีที่ซื้อขัดเล็บมือเล็บเท้าให้มันงามขึ้นเงาไม่ตะรึงงันเซ็ตลอนแบบรอดให้เป็นขอดเป็นปมใครเห็นต้องนิยมก็ในตัวฉันฉันจะนุ่งผ้าเก่าก็จะดูถูกฉันเลยนุ่งไม่รุกสีก็น้ำตาลตัดแบบสมัยเอาสีไฟที่โกลเอาไว้ล่อตาคนที่มันเดินผ่านแล้วก็สวงยกทรงให้เป็นปงปุ่มไว้ล่อลวงเจ้าหนุ่มๆให้มันนอนฝันใส่เสื้อผ้าลายอย่างเอาตาก็ให้มันเหมาะเจาะสมัยปัจจุบันหยิบฟักจิงชูเอามาสวมใส่ให้มันทันสมัยนะที่หมุนหันเดินรวยสวยแสงสวมแหวนเพชรราคาวงหนึ่งเจ็ดนะว่าแปดพันยกหาใจบาลีผ้าใครขอวันนี้ก็สายกว่าทุกวันเวลาจะสายรีบพายพายสุริยันลาเย็นเลย
พยาน แม่รักน้องไม่เอ่ย
รักรักรัก
คนไว้จากกระจรน้ำใจ
แต่พอมาถึงส่งตลาดเอาสิ่งของในประจาดวางมาประจำจัดแจงแต่งร้านเราไม่ได้นานช้าผู้คนก็มานอกกันล้นหลามยกขึ้นวางเรียงเคียงกันไป
ล้วนแต่ของภายในนะที่ไทยทำ
น้ำมันตะนียังกลิ่นดีหอมแรง
ย้อมสีขึ้นแสงมีทั้งแดงดำ
มีทั้งกระแจะเจือจันน้ำมันกระเบา
ผมสั้นผมยาวใส่เป็นเงางาม
น้ำหอมน้ำอบกลิ่นตลบหอมหวน
มีทั้งแป้งนวลและแป้งรำ
ผิวพร้อมเทียนคู่มีอยู่นานา
ใส่พานแบนฟ้าบูชาธรรม
ดอกไม้ก็มีหลายสีซับซ้อน
เรนูชุกอาบน้ำกุหลาบดำ
สัตบันสัตบุตรสวยสุดน่าหยิบ
ใครเห็นต้องจีบปิดนะไม่ทัน
ชูช่อระช่อแน่นอ่อนในตา
ใครเห็นแล้วก็น่าจะลูกคลำ
ลื่นรวยสวยแข็งดูเต่งตูม
ไม่ว่าแก่หรือหนุ่มชมกันงุ่มงาม
ส่วนดอกไม้สดขายหมดเหลือน้อย
เหลือแต่แดงต้อยหวานนางคำ
ใครเห็นติดใจดอกไม้งาม
จางก็นำมาเอ่ย
พวงพยามอง ไม่รักมองไม่ยา ไม่บากรักรักก่อนไม่ยากก็จอน้ำใจ
ถึงเวลานาฬิกาเจ็ดนอ
ผู้คนแจจอนอกจุนจาน
ทั้งหนุ่มทั้งแก่จอแจ อัด
มาชมตลาดวังก็สลาน
แต่งตัวสวยหรูจับคู่เดินชาย
แขกนอนไทยก็มีหลายพัน
หญิงชายสดชื่นรวยรื่นเริงรม
พากันกินลมชมโรงลาน
แต่งตัวสมัยน้องไปทั้งชายหญิง
งามเลิศเลิศเพ่งไปทุกสิ่งอัน
แลแลก็พบมาประสบเน
แม่เมื่อเจิงสังเกตนะดูเหตุการณ์
จะเป็นชนชาติไหนแต่งกายผ้าคลุม
กำลังแตกเนื้อหนุ่มและดูตกมัน
นุ่งกางเกงทรงจิงเลนงามเด่นตา
รัดก้นล้นหน้าและดูขาบาน
ตัดผมไว้ลอนยกกลอนกระจา
คล้ายคนบ้าปากมาของสาร
เขาชื่ออะไรก็ถามไทยสักหน่อย
เขาชื่อพญาน้อยเจ้ารามัน
อยู่เมืองหงสาทำไมเขามาถึงนี่
เขามาเที่ยวดักที่พวกชาวร้าน
บ้านช่องที่อยู่แกคงรู้จัก
เวลานี้เขาพักอยู่ที่ซันซิบาล
ถูกกักถูกเชิญแต่ไม่มาเดินเก้กัง
แล้วเขาไม่ได้พังอยู่ในระหว่างประกัน
รีบกลับหงสาเธอเจ้ารามัน
แม่เมื่อจางลูกจันทร์เขาช่างเอ่ย
พวงพยาม ไม่รักมองไม่ยา รักรักรักก่อนไม่จางก็โดนน้ำใจ